สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องบ่าวชาอีกแล้วนะครับ ท่านใดที่มีไฟฉายแบบนี้ อย่าทิ้งนะครับ มันยังนำมาซ่อม กลับไปใช้ได้ใหม่อยู่นะครับ มาดูกันว่าทำอย่างไรบ้าง เพราะว่าส่วนใหญ่แบตเตอรี่มันจะเสียนะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยเสีย แกะ เลนข้างหน้าออก แล้วก็ กับขันน็อตออกมา แล้วเราก็จะเจอ กับแบตเตอรี่ นี่ครับ แบตเตอรี่ที่มากับไฟฉายนะครับ พอใช้ไปนานๆมันก็จะเสื่อมนะครับ แล้วก็ทำให้ เปิดไม่ติดนะครับ นี่ครับ จะเปิดให้ดู นี่ครับ จะติดอยู่แค่นี้ ด้านหน้า ก็ติดอยู่แค่นี้ สรุป น่าจะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับ วิธีเช็คยังไง วิธีง่ายๆก็คือหาแบตเตอรี่ก้อนอื่นนะครับ มาทดลอง แต่ต้องเป็นแบตเตอรี่ นี่นะครับ ที่มีความจุ 3.7 โวลต์นะครับ เป็นแบตเตอรี่เทียม มาดูกันนะครับ วิธี เช็ควิธีเปลี่ยน แต่ต้องดูขั้วให้ถูกนะครับ เพราะมีขั้วบวกขั้วลบ อันนี้ขั้วบวก ถ้าใคร กลัวจะจำไม่ได้ก็เปลี่ยนทีละขั้ว นี่ครับ นี้ขั้วลบ ครับ อันนี้จะเป็นขั้วลบ นี่ครับ พอเชื่อมเสร็จ ก็ทดลองเปิดดูนะครับว่ามันจะติดไหมเอ่ย นี่นะครับ ติดแล้วนะครับ ด้านหน้า นี่ครับ ไฟฉายเราก็ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ต้นทุน ก็ไม่กี่บาทนะครับ หลังจากนั้นเราก็ประกอบ เข้าที่เดิมนะครับ โดยวางแบตเตอรี่ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาฝาครอบ นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ฝาครอบ ครอบกลับไปที่เดิม ครับ ไขน็อตใส่คืนเข้าไป ใส่แหวนสีขาวตัวนี้นะครับ ล็อกแล้วก็ใส่โคมไฟ แล้วก็หมุนเข้า นี่นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็มาทดลองดูนะครับ ติดว่าติดไหมนี่ครับ ติดครับนี่ครับ ใช้งานได้ นี่ครับด้านหน้าก็ใช้งานได้ เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ ยังซ่อมได้นะครับ ไฟฉายแบบนี้ ด้านนี้ก็เสียบไฟบ้านชาร์จได้ตามปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ